คราวนี้มีอีกคำถามหนึ่งคือเราจะเอา
ค่ะ
Big Data ไปใช้ประโยชน์อะไรดีใช้ด้านไหนดีครับ
อืม ตอนนี้นะคะหลาย ๆ หน่วยงานเอาไปใช้เยอะมากเลยนะคะทำการคือ
อือฮึครับ
Big Data ด้วยตัวมันเองอะค่ะจะไม่ได้เก็บแล้วก็เอามาทำงานแต่ Big Data จะเอาเขาเรียกว่าเอาไปวิเคราะห์เชิงทำนาย
ครับผม
คือเอาข้อมูลมาเช่น ข้อมูลของกรมอุตุนะคะที่เราพยากรณ์อากาศ
ครับ
พยากรณ์ในส่วนของฝนตก
ครับผม
นะคะเอาเก็บข้อมูลมา เอาข้อมูลเหล่านี้ค่ะ มาทำการเก็บแล้วทำการวิเคราะห์เพื่อทำนายเช่น เดี๋ยวนี้เรามีการพยากรณ์ที่แม่นยำมากยิ่งขึ้น
อืมใช่ครับ
วันไหนฝนตกช่วงเวลาไหน อุณหภูมิจะเป็นเท่าไหร่ เราต้องเตรียมตัวยังไง แบบนี้ค่ะคือการนำ
อืม
Big Data มาใช้
แสดงว่าตอนนี้ที่เกิดผมเข้าไปที่ Google แล้ว search ดูว่าวันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ยแสดงว่าข้อมูลตรงนี้ก็มาจาก Big Data สิ
เอา Big Data มา
ถูกไหมครับ
เอาข้อมูลเก่ามา มาวิเคราะห์
ครับ
มีกลวิธีนะคะ หรือที่เราเรียกว่าวิธีการทางคณิตศาสตร์อะไรต่างๆ
อืม ครับ
มาวิเคราะห์เพื่อให้เกิดความแม่นยำ
อาแล้วแล้วมีธุรกิจอื่นๆอีกไหมครับนอกจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเอาข้อมูลพวกนี้มาวิเคราะห์สภาพอากาศแล้วกลุ่มธุรกิจมีไหมครับ
โอ้กลุ่มธุรกิจนะคะมีทั้งธุรกิจมีทั้งโรงพยาบาล มีทั้งหลายๆส่วนเลย ถ้าธุรกิจเนี่ยนะคะอย่างแรกเลย
ครับ
อาจารย์เดี๋ยวนี้เห็นไหมคะ เวลาเราไปซื้อของซื้อสินค้านะคะจะมีการเก็บข้อมูลของเรา
อืม
แล้วก็ทำนายเราจะได้คูปองออกมาทุกๆ บางทีปลายเดือน หรือมีข้อความส่งมาบอกว่า
เมื่อเมื่อก่อนห่วงนะห่วงข้อมูลมาก
เออ เออ
คือใครจะขออะไรนี้แล้วเอ๊ะเอาของเราไปทำอะไรหรือเปล่าไม่ไม่ให้ไม่ให้แต่พอพักหลังนี่มีสิ่งล่อใจคูปองเหมือนที่อาจารย์บอกนี่แหละเรายอมแลก
ไม่ให้ใช่ไหม ไม่ให้ <laughs> อ่า อย่างแรกนะ
เราก็ยอมกรอกข้อมูลให้เขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่าเบอร์โทรค้นแค่นี้ได้มาแล้ว
ใช่ แล้วเขาจะทำนายเอางี้ค่ะเขาจะเก็บข้อมูลอาจารย์ไป อาจารย์ซื้อทุกๆ ซื้อสินค้าอะไรบ้าง สังเกตไหมคะบางทีเราจ่ายเงิน
อืมอืมครับ
เราเป็นคนบอกเขาเองนะข้อมูลอ่ะ
ครับ
เราบอกเขาเลยว่าเบอร์โทรศัพท์เราหมายเลขสมาชิกเราคือเบอร์นี้
ครับ
เขาก็จะเก็บข้อมูลของเราไป แล้วเขาจะไปทำนายว่าอ่ะอาจารย์ยาสระผมน่าจะหมดแล้วสิ้นเดือนนี้ งั้นอาจารย์ควรต้องซื้อยาสระผม
อืม
ซื้ออะไรบ้างเขาจะมีคูปองมาให้อาจารย์
พูดง่ายๆคือข้อมูลที่เราให้ไปเนี่ยสามารถเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเอามาทำนายเราได้ด้วย
วิเคราะห์ใช่เอามาทำนายพฤติกรรมของลูกค้า
โอโอกาสที่จะถูกก็เยอะสิเพราะว่าเราให้ข้อมูลอย่างเช่นผมไปซื้อเดือนนี้ผมซื้อยาสระผมเดือนหน้าผมซื้อยาสระผมแสดงว่าคาดการณ์ไปได้เรื่อยๆแล้วว่า
ให้ ค่ะ ใช
เดือน่ต่อๆไปก็น่าจะซื้อยาสระผมอีก
ได้ตรงใจลูกค้ายังไม่พอเขายังสามารถซื้อสินค้ามาเก็บในสต็อกได้ตรงกับลูกค้าอีกด้วย
ครับ อืมครับ
ตอนก่อนเขาก็อาจจะเก็บสินค้าซื้อมาเยอะเลยแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าความต้องการของลูกค้าอย่างเช่นอาจารย์ยาสระผมยี่ห้ออะไร
ครับ
ซื้ออะไรคู่กับอะไร
ครับ
จะต้องจัดโปรโมชั่นสินค้าสิ่งนี้
อือฮึ
คู่กับอันนี้ให้อาจารย์
ครับ โอ้โฮ
แบบนี้ค่ะเป็นในส่วนของการเอาข้อมูลเก่าๆของอาจารย์มาทำการวิเคราะห์
ครับ
ในการจัดซื้อสินค้าได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
อือฮึ
ค่ะ ขออนุญาตอีกอันหนึ่งนะคะอาจารย์ตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่คนจะใช้เยอะเลย
ได้ ครับ
ก็คือโรงพยาบาล
อือฮึครับ
ตอนก่อนนะคะโรงพยาบาลเนี่ยจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกการจัดเตรียมหมอให้พอดีกับคนไข้
ครับ
ยานะคะให้พอดีกับคนไข้ หรือโรคที่จะอุบัติใหม่นะคะตอนนี้ทำยังไงเขาก็เก็บข้อมูลนะคะเอามานะคะเอามาทำการวิเคราะห์เขาสามารถเอาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นคนไข้
อืม ครับ
ประวัติการรักษาของคนไข้
อืมครับ
ความเชี่ยวชาญคุณหมอ ประเภทของยาเอามาทำการวิเคราะห์อะค่ะเพื่อจะดูว่าณเดือนนี้น่าจะเกิดโรคอะไร ที่เราเรียกว่าโรคอุบัติใหม่
ครับ
จะได้จัดเตรียมยานะบางช่วงนะคะเคยเราเคยเจอเกิดปัญหาที่ว่าเราไม่มียาพอดีที่จะรักษา
อืม ครับ
โรคแบบนี้จะใช้คุณหมออะไรดี ตอนนี้ค่ะโรงพยาบาลใช้วิธีการแบบนี้คือเอาข้อมูลมา วิเคราะห์แล้วทำนายเนี่ยค่ะช่วยเหลือคนที่อาจารย์ถามตอนแรกว่า
ครับ
เอ๊ะเราเกี่ยวอะไรกับ
เออ
Big Data ใช่ไหมคะนี่แหละส่วนหนึ่ง
เออ เราจะไปเกี่ยวอะไรกับเขาใช่ไหมจริงๆเหมือน เหมือนอยากจะบอกว่า เออ มันก็ไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเราเท่าไหร่ละมั้ง ไม่ใช้ก็ได้มั้ง
อืม
อะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้ว
ใช่ไหม
Big Data เนี่ยอยู่ใกล้พวกเรามาก
ค่ะ
โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่มันมีอินเทอร์เน็ต มีการติดต่อสื่อสารระหว่างเรากับองค์กรต่างๆนะครับ เราให้ข้อมูลเข้าไปเขาก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลของเราในการไปทำธุรกิจต่างๆได้ คลิปแรกนะครับ ก็คงจะได้รู้แล้วว่า Big Data คืออะไร Big Data เอาไปใช้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ